ขอบคุณทุกการติดตามช่องโค้ชลูกปัดวรินพัทธ์ค่ะ จงรักษาหัวใจตัวเองให้ดีอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามค่ะ หากหัวใจเราแข็งแรง และเรามีความรักอย่างเต็มหัวใจในทุกการกระทำสิ่งนั้นนั่นแหละค่ะ จะเป็นเกราะคุ้มครองภัย จะช่วยคัดกรองทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิต จะช่วยสแกนทุกปัญหา จะช่วยคลี่คลายในทุกปัญหาหากเรามีพลังงานที่ดีแล้วมีความรักอย่างไร้เงื่อนไข เต็มหัวใจ ที่โค้ชลูกปัดมักบอกทุกท่านเสมอว่าให้รักตนเองมากๆ อยู่ในค่าพลังงานที่ flow เมื่อเรา flow ค่ะสารทุกอย่างการแก้ปัญหาจะเข้ามาถึงเราได้ และเราจะหยิบจับนำออกมาใช้ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราตื้อตึง มีแต่ความขุ่นมัว มีแต่ความเครียด เราจะคิดอะไรไม่ออกเลย แม้มันจะใกล้ตามากๆ เราก็รู้สึกไร้หนทาง แต่หากวันนี้ค่ะเราปล่อยให้พลังงานของตนเอง flow พยายามมองโลกอย่างเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนธรรมดา และหัวใจของเราค่ะ จิตใจของเราได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าท่านใดจะฝึกสมาธิภาวนาปฏิบัติธรรม meditation art ทุกแขนง connect ธรรมชาติ มีเวลาอยู่กับตัวเองเรียนรู้ตัวเองในทุกๆด้านทำความรู้จักกับตนเองในทุกแง่มุม และฝึกคิดฝึกเข้าใจทุกอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง หัวใจของท่านจะแข็งแรง ท่านจะยิ่งเข้าใจไว เมื่อเราถูกดึงด้วยโลกมายา การใช้ชีวิตในทางโลก ให้เศร้าบ้างให้หดหู่บ้างให้กลัวบ้างให้กังวลบ้าง ท่านจะดึงตัวเองกลับมาได้ไว ท่านจะมีสติได้เร็วหากท่านฝึกจิตฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องค่ะ และใช้ชีวิตตัวเองทำทุกอย่างด้วยค่าพลังงานของความรักอย่างไร้เงื่อนไข ทุกอย่างมันจะเบามากเลยอะและบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหามันกลับไม่ใช่ บางอย่างที่เราเคยติดกับเบาโล่งหลุดออกมาได้อย่างสบายใจ เป็นทริคเป็นเทคนิคนะคะ ที่อยากบอกกับทุกท่าน รักตนเองเยอะๆ เติมตนเองให้เต็มไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องให้ปัจจัยภายนอก ไม่ต้องให้สิ่งสถานการณ์ทั่วไป เป็นปัจจัยที่ทำให้เราสุขหรือทุกข์ แต่ให้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจขึ้นอยู่กับเรา อยากเป็นคนแบบไหน อยากเป็นคนเช่นอะไรทำอย่างนั้นสิ่งนั้นทุกๆวัน เราเป็นคนอย่างไรจะดึงดูดสิ่งนั้นผู้คนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตเสมอค่ะ รักทุกท่านมากๆนะคะ